สวัสดีครับและสำหรับนะครับวันนี้ครับซังก็อยู่หน้าโครงการนะครับของโครงการบ้าน CK Ville ห้า นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับจาก CK Ville Group นะครับผมซึ่งความพิเศษของโครงการนี้จะเป็นยังไงโปรโมชั่นจะแรงแค่ไหนแล้วก็รวมถึงนะครับบ้านจะสวยแค่ไหน วันนี้เดี๋ยวซังพาไปชมกันเลยโดยที่วันนี้มีนัดไว้ครับกับน้องเซลล์ที่ชื่อว่าน้องมิงนะฮะเดี๋ยวเราตามมาเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะฮะน้องมิ้งกับน้องเนยนะครับ จะพาเราไปชมโครงการบ้านนะครับป้าตามเลยฮะขึ้นมาเลยสำหรับโครงการ
ได้ค่ะ
CK Ville ห้า ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิตฮะน้องมิ้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดยูนิตค่ะ
ยูนิตนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือที่เห็นบอกว่าเป็นโครงการที่เป็นถนนเส้นเมนหลักตรงอย่างเดียวไม่มีแบบว่าเลี้ยวเข้าซอยไหน
ใช่ค่ะ ทุกหลังติดถนนเมนหมดเลยนะคะทุกยูนิตเลย
คือ ทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหลังนี่คือติดถนนเมนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถนนเมนด้านหน้าเนี่ยกว้างถึง
สิบสองเมตรค่ะ
สิบสอง เมตรนะฮะสามารถจอดรถได้อย่างสะดวกสบายถึงแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนให้เดินมาก็ได้นะแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับสำหรับนะฮะบ้านตัวอย่างโอ้โหอันนี้ที่จอดรถได้ทั้งในบ้านหนึ่งคัน
หน้าหน้าบ้านได้หนึ่งคันค่ะ
หน้าบ้านได้หนึ่งคันนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือบริเวณโซนห้องนั่งเล่นน้องมินมานั่งด้วยกันตรงนี้นะครับห้องนั่งเล่นของเราก็แบบมีความกว้างเลยทีเดียวนะครับที่นี่เป็นโครงการที่เป็นทาวน์โฮม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทาวน์โฮมสองชั้น
สองชั้นและมีแบบเดียวทุกโครงทั้งโครงการ
ใช่ค่ะใช่
กี่ห้องนอนฮะ
อยู่ที่สามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำแต่เราสามารถรองรับได้ถึงสี่ห้องนอนเลย
ครับ หมายความว่าถ้าว่าลูกค้าที่อยากจะมีห้องนอนเพิ่ม
เผื่อคุณพ่อคุณแม่ใช่ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
คุณตาคุณยายที่ไม่สะดวกขึ้นข้างบนสามารถอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ
ครับ อ๋อแสดงว่าคือข้างบนเนี่ยทำไว้สามห้อง
ใช่
ข้างล่างก็คือจะเอาห้องก็ได้หรือไม่เอาก็ได้
ใช่ค่ะใช่
นะครับผมถ้าอย่างนั้นอันนี้คือโซนที่เป็นโซนห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ
นะครับสังเกตว่าความกว้างคือเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยคือ
เดินได้เลย
เดินได้สุขสบาย
ใช่ค่ะ
และที่กว้างขวางมากอันนี้คือต้องลองเข้าไปดูข้างในเพราะว่าข้างในจะเป็นโซนของห้องทานข้าว
ใช่ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
อันนี้เป็นโซนของห้องทานข้าว
ใช่ค่ะรู้สึกค่ะ
นะฮะซึ่งหลายๆคนเลยครับถ้าว่าเราสามารถนั่งก็จะนั่งแบบว่าทานข้าวกันกับครอบครัว
ได้เลยค่ะ
อะไรอย่างนี้หลายๆคนอาจจะนั่งกันแบบสี่คนก็ได้
สี่คนห้าคนหกคนได้เลยใช่
ได้หมดเลยนะครับผมตรงโซนข้างหลังจะเป็นโซนของการทำกับข้าวห้องครัวนะฮะซึ่ง
ค่ะ ห้องครัวใช่ค่ะ
โซนห้องครัวยังมีห้องข้างๆอีกนี่คืออะไรฮะ
เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
ห้องนั่งเล่นของห้องครัว
หรือห้องดื่มกาแฟอ่านหนังสือได้เลย
อันนี้คือปกติทุกหลังแล้วมีอย่างนี้หมดเลย
คือลูกค้าสามารถแบ่งโซนได้บางคนที่จะไม่ชอบทำครัวเยอะ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะสามารถแบ่งเป็นห้องนั่งเล่นได้เลยใช่หรือห้องดื่มกาแฟอ่านหนังสือได้ตามสบายเลยค่ะ
อ่าฮะอ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแต่ละห้องกันดีกว่าป่ะนะครับตามเข้ามาดูเลยนะฮะอันนี้คือห้องที่บอกว่าสามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องก็ได้ถูกไหมฮะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะสามารถกันเป็นห้องนอนที่สี่ได้เลย
อ๋อเห็นบอกว่าข้างหน้าที่เป็นอ่าที่เป็นอะไรนะโซนทานกาแฟ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ตรงนี้จะเป็นโซนที่สามารถที่
เราแบ่งโซนมาจากโซนซักล้างนะคะ
อ๋อ
ใช่
อ่าฮะเป็นห้องแบบว่าเหมือนห้องทำงานที่จริงทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะ
ใช่ค่ะเป็นห้องทำงานห้องนั่งเล่นอ่านหนังสือได้ตามสบายเลย
คือใครอยากได้เป็นห้องทำงานก็มาต่อเติมตรงนี้เป็นห้องทำงานก็ได้
ใช่ค่ะแบ่งสัดส่วนมา
นะฮะอันนี้คือแบบว่าอ๋อข้างบนก็มีหลังคา
ใช่ค่ะมีค่ะ
คือ หลายๆคนอาจจะทำเป็นโซนซักล้างอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ค่ะจะทำเป็นแบ่งเป็นห้องนั่งเล่น
อ่าฮะคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยแบบแบ่งสัดส่วนได้แบบพอดีมากนะครับอย่างห้องครัวเองนะฮะ
มีครบเลยค่ะ
ห้องครัว
สไตล์คล้ายๆบ้านเดี่ยวเลยนะคะ
ห้องครัวนี่คือข้างหลังกว้างมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่คือสามารถทำกับข้าวตรงนี้แล้วก็ให้แบบระบายออกข้างหลังไปเลย
ใช่ค่ะด้านข้างตรงนี้ได้เลย
อ๋อนะฮะซึ่งแบบว่าด้านหลังเนี่ยอ่าหลายๆคนคือพอเปิดออกมาจะทึบแบบนี้เลยป่ะหรือไม่
ไม่ค่ะ
อันนี้คือต่อเติมเพิ่ม
จะโละ ใช่ค่ะลูกค้าจะแค่ทำโครงหลังคาหลังบ้านอย่างเดียวแต่ส่วนผนังทางโครงการกั้นให้
อ๋อ มาดูห้องน้ำข้างล่างกันนะครับคือห้องน้ำข้างล่างเนี่ยสามารถอาบน้ำได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ห้องน้ำกว้างค่ะ
อ๋อห้องน้ำกว้างนะครับจะเป็นห้องน้ำที่อยู่แบบใต้บันได
ใช่ค่ะ
นะครับคือก็จะมีโซนที่แบบเป็นโซนเปียกนะฮะแล้วก็โซนที่แบบว่าสามารถ นั่ง นะนั่งห้องน้ำได้นะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูโซนข้างบนบ้างละกันนะครับชอบบันไดจังเลย
ค่ะเดี๋ยวเชิญขึ้นชั้นบนได้เลย ราวบันไดของเราก็จะเป็นราวบันไดสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะลูกค้า
ทุกโครงการทุกหลังจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
สวยมากบันไดสแตนเลสนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบน
ครับ เดี๋ยวตามขึ้นมา
ด้านบนก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามห้องนอน
โอเคเดี๋ยวตามขึ้นมาข้างบนนะฮะ โอ้โห
เมื่อวางอลังการมาก
เวอร์วังอลังการจริงๆนี่คือ master room นะฮะคือห้องกว้างอ่ะอันนี้คือโซนตู้เสื้อผ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือโซนตู้เสื้อผ้า
ทั้งที่จริงนะเนี่ยเอาก็
ระเบียงค่ะ
ตรงระเบียงเนี่ยเอาเก้าอี้มาตั้งแบบว่านั่งกินกาแฟยามเช้านะครับแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถนั่งทำงานเอาโต๊ะทำงานมาวางได้อีกนะครับที่บอกว่าทางโครงการของ
นั่งชงกาแฟได้เลยค่ะ ได้ ค่ะ
ซี เค View ของเรานะฮะเป็นอิฐแบบไหนนะ
เป็นอิฐซูเปอร์บล็อกเลยค่ะ
อิฐซูเปอร์บล็อกต่างกันยังไงกับอิฐธรรมดาครับ
คือก้อนจะเล็กกว่าแล้วก็จะหนากว่าค่ะรูจะเยอะกว่า
อ่ะฮะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความพิเศษมันมีมากกว่าธรรมดาเยอะเลย
ใช่โครงการ ซี เค ยู จะใช้อิฐบล็อกตัวนี้ทั้งโครงการทุกโครงการเลยค่ะ
เรียกได้ว่าใส่ใจในรายละเอียดนะครับผมอันนี้คือห้อง
ใช่ค่ะ
master ห้อง master กว้างมากที่จริงแล้วเนี่ยสามารถนอนได้มากกว่าสองคนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหมายถึงเตียงคุณลูกได้เลยเสริมได้เลยใช่ค่ะใช่
อ่ะมีลูกก็มานอนตรงนี้ได้อีกนะครับอยากเห็นห้องน้ำแต่ห้องน้ำด้านบนนี่คือเป็นห้องน้ำรวมใช่ไหม
ใช่ค่ะห้องน้ำรวมหมดเลยค่ะ
ห้องน้ำรวมเหมือนกันนะเรามาดูข้างในนะฮะอันนี้ห้องน้ำก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนเปียก
ใช่ค่ะ
นะฮะคือสามารถอาบน้ำได้
อาบน้ำเข้าห้องน้ำได้ปกติเลย
ปกติเลยก็คือใช้ร่วมกันมาดูห้องลูกๆบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะแล้วก็ ค่ะจะแบ่งเป็นสองห้องนอนเล็กนะคะ
ครับ อันนี้เป็นห้องนอนของลูกนะฮะหนึ่งห้องนอน
ใช่ค่ะหลังบ้านเอ่อข้อดีของโครงการที่นี่ก็คือหลังบ้านของเราจะไม่ชนกับใครเลยทั้งสองข้างเลยนะคะ
ครับ คือบรรยากาศดูดี
ค่ะ
คือด้านหลังโครงการทั้งสองฝั่งจะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่ง
ใช่ค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่า
อ๋ออีกฝั่งจะเป็นป่า
แต่ว่าแต่หลังบ้านก็ไม่ชนกับใครเหมือนกันนะคะ
ก็จะไม่ชนกับใครด้วย
ใช่ค่ะใช่
ข้อดีของการที่หลังบ้านไม่ชนกับใครตรงนี้ดีนะ
ใช่
ผมว่า
ค่ะ
มันทำให้รู้สึกว่ามันมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้คืออีกหนึ่งห้องที่วางไว้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเตียงห้าฟุตนะคะ
อันนี้เตียงห้าฟุตแล้วเหรอ
ใช่ นี่เตียงห้าฟุตแล้วนะคะ
เฮ้ยจริงเหลือพื้นที่เยอะเลยอะ
ใช่ ค่ะไม่ได้แคบเลยห้องนอนของเราเล็กจริงแต่ว่าไม่ได้เล็กอย่าง
เตียง ถูกวางเตียงห้าฟุตแล้ววางตู้เสื้อผ้าแล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ให้แบบนั่งทำงานเล่นกันได้อันนี้แบบว่าเหมาะกับลูกๆที่โตขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็สามารถมานอนห้องนี้ได้และชอบชอบความเป็นส่วนตัวตรงที่ว่าทุกห้องมีหน้าต่าง
ใช่ค่ะ
ที่ที่แบบว่าเปิดเข้าไปแล้วแบบมันเป็น
รับลมมากใช่ค่ะ
รับลมเลยอ่านะฮะไม่ต้องแบบว่าไปติดกับหลังบ้านของคนอื่นด้วยนะครับผมและนี่คือด้านบนของโครงการ ซี เค วิว ห้า นะครับผมอาจจะเราลงไปดูข้างล่างกันต่อมาอ่าหลังจากที่ดูโครงการกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมจะถามน้องมิ้งก่อนว่าตอนนี้โครงการซี
ค่ะ
เค วิว ห้า ของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ฟรีให้ทั้งหมดหกรายการเลยนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยคือลูกค้าฟรีเงินค่าจองบ้านนะคะลูกค้าสามารถเอาเอกสารมายื่นกู้ให้ทางโครงการได้ก่อนเลยนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต่อไปก็คือจะเป็นฟรีค่าโอน
ครับ
ค่ะฟรีค่าส่วนกลางนะคะฟรีค่าจดจำนองฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพร้อมเปลี่ยนชื่อเลยค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนทำไมฟรีเยอะขนาดนี้ฮะ
<laughs>
<laughs> สิทธิพิเศษแบบนี้เฉพาะโครงการ ซี เควิวห้าเท่านั้น
เควิวห้าเท่านั้น
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวให้น้องมิ้งนะครับได้ฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับโครงการ ซี เค วิว ห้า ของเรานิดนึงแล้วกันครับ
ได้ค่ะลูกค้าสามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันเลยนะคะโครงการเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะถ้าลูกค้ามาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางก่อนได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างได้เลย
ครับ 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 อ่านะฮะย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งที่หมายเลข
ค่ะ ศูนย์แปดสองเจ็ดสองหกห้าสองสองแปดนะคะ
อ่าก็จะมาเจอน้องมิงแล้วก็น้องเนยอยู่ที่โครงการทุกวันนั่นเองนะครับผมก็ฝากกันไว้กับโครงการ
น้องเนยใช่ค่ะ ใช่
ซี เค วิว ห้า อีกหนึ่งโครงการดีๆจาก ซี เค วิว Group แล้วกันนะครับผมและสำหรับวันนี้ซังและน้องมิงคงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ